เอ้ยโยโร่เต่าน้อย โยโร่ทุกคนนะครับวันนี้กับ Filllykung นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Reptile Mod นะครับก็คือ mod สัตว์เลื้อยคลานนั่นเอง นะครับก็ถ้าตามภาษาไทยมันแปลกันแบบนี้จริงๆนะครับก็ มานะครับก็ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยแปลกโอเคนะครับก็จะมาเริ่มการรีวิวกันเลยนะครับซึ่ง mod นี้ก็จะเพิ่มม็อบมาสี่อย่างแต่ผมจะบอกสามอย่างก่อนเพราะอันสุดท้ายมันเป็นอะไรที่แบบผมชอบจริงๆอ่ะชอบมากอ่ะอยากเก็บเป็นเซอร์ไพรส์ นะครับซึ่งอันแรกก็คือ Giant Turtle ซึ่งมันก็จะมีเต่าเสาะแบบไอ้นี่เดี๋ยวผมลองซูมให้ได้เต่าดำเออ มันก็จะมีเต่าหลายชนิดให้เลือกเนี่ยแต่แต่โดยประมาณมันก็จะได้แค่สามสามชนิด นะครับก็คือไอ้เต่าเต่าเต่าเขียวเต่าดำแล้วก็เต่าน้ำตาลนะครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยนั่งได้นะครับแต่ว่าเราควบคุมไม่ได้นะครับไอ้เรื่องเต่าเนี่ย นะครับแล้วก็กดกดไอ้ชิปแล้วก็เพื่อออกมานะครับแล้วก็เวลาเราฆ่าเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะ drop chest ออกมานะครับก็ในนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับไอ้เนี่ย ไอ้เขาเรียกว่าอะไรปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นะมันก็ไม่รู้ว่าคือคือที่เล่นมาเนี่ยไม่เจอไม่เจอของ drop เลย ก็อันนี้ไม่มีอะไรแล้วแม่ง bug แล้วเนี่ยแม่งเห็นเป็นสองอันที่จริงมันมีหนึ่งอันเอ้ยหาโอเคแม่ง bug นะครับแล้วก็นี่ก็ bug อีกแล้ว มาก็ไม่มีอะไรไอใน chest นะครับซึ่งเวลาเราฆ่าเต่าเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะ drop อะไรที่อยู่ใน chest เลยต่อไปมาดู crocodile กันนะครับอันนี้ก็คือตัวตัวเคของเรานะครับพี่เค นะครับซึ่งก็จะมีหลักๆก็จะมีก็จะมีแค่สองนะถ้าถ้าจระเข้จะทำไม่ผิดโอเคนะครับขึ้นไปนั่งไม่ได้นะครับถ้าสมมติเรา game mode ศูนย์มันก็จะมันก็จะวิ่งมาหาเรานะครับแล้วก็จะเห็นนะครับว่ามันพยายามกัดเรา นะครับแล้วมันก็ไม่โจมตีเพราะอันนี้ก็คือ bug ของมันนะครับเดี๋ยวลองเราลองข้ามมันนะครับปึ๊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 บโอเค นะครับเดี๋ยวผมขอขอลองพยายามฆ่าหน่อยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าสังเกตนะครับว่าถึกนิดนึง นะครับใช้ดาบเพชรตีประมาณสองสามครั้งสองสามครั้งเปล่าวะไม่ใช่ดิเกิน นะครับโดยประมาณก็คือสองสามครั้งนะครับ อันนี้คือวิธีอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรสำหรับวันนี้เอเรื่องจระเข้ก็ควรจะไปซ่อม bug เอ้ยไม่ใช่ fix เออเรียก fix bug ดีกว่าซ่อม bug แม่งฟังดูไทยเกินนิดนึง นะครับ <laughs> ต่อไปก็คือ lizard อันนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าจิ้งจกปะวะเออน่าจะจิ้งจก นะครับซึ่งจิ้งจกเนี่ยก็มันก็จะมีแค่สามประเภทหลักๆเหมือนกัน นะครับแล้วก็ซึ่งเวลาเราตีมันเนี่ยมันก็จะ drop ไอ leather ออกมา พอสมควรเยอะพอสมควรนะครับซึ่ง นะครับเราก็ไม่ drop เรื่องนี้ก็ไม่ drop อะไร นะแล้วก็ต่อไปก็คือช่วงที่ผมบอกว่าจะเก็บเป็นเซอร์ไพรส์นั่นก็คือ อ Komodo dragon นั่นเองนะครับ ที่มาจาก Far Cry นะครับ ก็ลองดูนะครับแม่งสัตว์ลิ้นเลยครับมาลองครับ Komodo dragon นะครับ ใครที่เล่นเคยเล่น Far Cry ก็น่าจะรู้นะครับว่า Komodo dragon เนี่ย แม่งตีแม่งจะโจมตีคนอื่นอันไอตัวอื่นด้วยนะครับ มันไม่ใช่สัตว์ที่เป็นมิตรนะครับ ซึ่งตีแล้วก็จะติด poison นะครับ ซึ่งเวลาเราฆ่าก็จะได้ไอพวกอะไรวะเขาเรียกอะไร fermented spider eye นะครับเดี๋ยวมันก็จะสุ่ม drop นะครับ มันก็จะสุ่ม drop ว่าได้เท่าไหร่ มันจะได้ศูนย์ศูนย์ถึงสามอันต่อตัวนะครับ คือมันจะสุ่ม drop อันนี้นะครับ แต่โอกาส drop มันก็จะไม่ใช่ว่าเยอะด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมผม drop ได้ละ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือมาโจมตีเนี่ย เพราะตัวอื่นมันไม่โจมตีเลยนะครับ ในเรื่องของ mod นี้นะแล้วก็ อืม เพราะว่าไอ้ที่สาเหตุนะครับ ผมเรามาเดา เอ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่ไม่ไม่พูดถึงเรื่องสาเหตุดีกว่า เรามาตั้งเป็นคำถามดีกว่านะครับ ว่าทำไมเต่าถึงต้อง drop เป็น chest ออกมานะครับ เวลาตาย อืมถามแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่า mod นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วไอสัตว์ที่คุณชอบที่สุดก็คือตัวไหนนะครับ ไอสัตว์ที่คุณชอบที่สุด <laughs> นะครับ แล้วก็อยากเห็น mod อะไรเป็น mod ต่อไปก็คอมเมนต์มานะครับ อาจจะถูก mod นั้นอาจจะถูกถูกรับเลือกก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ เราไม่รู้อนาคตนะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ